ทุกการลงทุนนะครับ ตอนแรกเหมือน เหมือนแบบเออเฮ้อโอ้โหแบบสวยหรูนะครับ แต่เมื่อทำจริง ส่วนใหญ่นะครับ มักจะไม่เป็นอย่างที่คิด ก่อนที่คุณจะลงทุนแล้วมันได้สวยหรูเนี่ย คุณจะต้องมันจะไม่เป็นอย่างที่คิดว่ามันง่าย มันจะไม่ง่ายอย่างที่คิด จนกว่าว่าคุณจะเป็นเซียน จนกว่าว่าคุณจะแบบแพ้แล้วแพ้อีกจนเป็นเซียน ตอนเนี้ยในตลาด เอ็น เอฟ ที เล่นเกมแล้วได้เงิน ได้เยอะได้แยะ ขุดบิตคอยน์ แต่ลงทุนโคตรเยอะเลย ลงทุนซื้อโทรศัพท์บางคนซื้อเป็นสิบสิบเครื่อง มาต่อพ่วงทำ เอ็น เอฟ ที เล่นเกมแบบ บางคนซื้อเหมืองขุดเหมือง ทั้งที่เนี่ยยังไม่ได้เป็นเซียนเลย พอลงทุนไปแล้วไปกู้หนี้ยืมสินมา ไปลงทุนปั๊บ แล้วถ้ามันไม่ดีอย่างที่คิด จำไว้นะครับ การลงทุนไม่ว่าจะเทรดแบบ binary option เทรด forex หรือว่าเทรดคริปโต หรือว่าเทรดหุ้นเนี่ย ฟังแล้วมันดูดีหมดแหละ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือแมงเม่าบินเข้ากองไฟ จะคืนตลาดหมด อะไรที่ดูเหมือนดีอ่ะ ดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงๆอ่ะ มันจะยากนะครับ ถ้าคุณไม่ใจรัก คุณไม่ไม่พัฒนา แพ้แล้วแพ้อีก และไม่ยอมแพ้แล้วก็เล่นเทรดจนเก่งจนเป็นเซียนเนี่ย คุณถึงจะเขาเรียกว่ามืออาชีพคือสามารถทำกำไรเป็นอาชีพ สามารถทำกำไรเป็นอาชีพทำได้ทุกเดือน เขาไม่ใช่แบบว่าโอ้ยได้มาแสนหนึ่งโอ้ฟุกฟุก แล้วก็เจ๊งคืนตลาดหมด ไม่เรียกว่ามืออาชีพนะครับ มืออาชีพคือสร้างเขาเรียกว่าทำมาหากินจากการเทรดหรือการ ขุดเหมืองเนี่ย ทุกเดือนทุกเดือนโดยแบบ เลี้ยงเลี้ยงตัวเองมาเป็นปีๆอ่ะนี่คือเซียนนะครับ ฟังดูเหมือนดีรวยง่าย แต่เวลาทำจริงมันไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นนะครับ ไอ้พวกที่ลงทุนตอนเนี้ยเอาผมขอเสียงหน่อย ใครที่เจ๊งกับการลงทุนขุดเหมืองคอย และไปซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์มือถือขอพ่อขอแม่กู้เงินให้หน่อยรวยแน่นอน ขอเงินขอพ่อขอแม่มาซื้อโทรศัพท์เล่นเกม เอ็น เอฟ ที ประมาณ สิบยี่สิบ เครื่อง พ่วงเข้าหากันอะไรแบบเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยเยอะแยะเลย ขอตังกู้ตังหน่อยไปทำเหมืองขุดบิตคอย หมดตังเป็นหลายแสนหลายล้าน ไอ้พวกที่ต้องลงของอ่ะมันปรับถ้าให้คุณคิดถึงจุดที่แย่ที่สุดก่อนนะครับ จุดที่แย่ที่สุดก็คือถ้ามันไม่ได้อย่างที่คิดคุณจะปรับตัวได้ไหมคุณจะเอาอุปกรณ์ขุดเหมืองเนี่ยหรืออุปกรณ์โทรศัพท์เป็นสิบสิบเครื่องหรือว่าคอมพิวเตอร์มากมายเนี่ยที่คุณไปซื้อมาเนี่ยลงทุนไปหรือบางคนเป็นหนี้เป็นสินอ่ะคุณจะไปขายที่ไหนเอาเงินคืนครับ มันปรับตัวยากธุรกิจที่ลงทุนที่ต้องลงทุนเป็นก้อนแบบ ที่มันไม่สาม